มันเจ็บแล้วยาวเปลี่ยนตัวไม่ค่อยดี
โอ้โหโอ้โห ถ้าตก โอ้โห เจอมา
แต่ดูจากจริงอ่ะแต่ยูเอ็นที่เล่นอ่ะไม่ได้นะ แม่งใส่ปุ้งเลยอ่ะ ไอ้นี่มันเหมือนพอไอ้นี่เยอะแต่ก็แบบเกี้ยวเหนื่อยแล้วก็ แต่ว่าต้องแบบ ถามว่าตกได้ ว่าไอ้ลิงตก แต่เอ็มมันจะพีก็เหอะแต่ว่า
อืม
ลูกอ่ะ มันก็มีความต่าง
แต่มีลูก
แต่ไม่ได้ มัน
ไม่ดี โอ้โหสวยเลย
นะใช่ไหมเป็นแอน
ไม่ใช่คนนี้ไม่อ่าน แข็งแรงกว่า
ไอ้ตั้มมันจัดการไปหมดแล้วไงแต่วางให้ลงแต่วางไม่ลงอ่ะที่ลงมันไม่เจ็บ
เออ
แต่มันเยอะให้ ตามนี้ คน
โอ้ยดีเว้ย ต้องยิงคนหนึ่ง
พี่
เฮ้ย
พี่ลงสู้
เข้ารอบไหมเข้ารอบไหม ชนะไหม
ไปไหนอ่ะจะลงแล้วเหรอ
โอเค
จะลงแล้วเหรอยังเตรียมตัว ได้แล้ว
เลย ไอ้เหี้ย คือ ไปมันหมด เลยอ่ะ ไม่ดูไม่ดูเลย
ก็คือไม่รับแขกเลย
คนเยอะแยะเลยบอกต้องไปรับแขก
ถ้าเล่นเมื่อวานถ้ากลับมาแล้วกลับถ้ากลับจากออกที่แล้วไปตีแบตสามตรงนี้เบรกไม่ได้
นี่แหละที่ไม่ไป รอคนเยอะจัด
เยอะนะ
90เอากลวยไป80ไม่พอไม่มีกลวยอีกมัดกลวยอีกบ้าบอพอ
จริง เด็กเข้า เมื่อวานก็
ก่อนหน้านี้มัน
โอ้โหนี่
เข้าใจไหม
ได้
ว่าเสาร์นี้คนไม่น่าจะเยอะ
เยอะ ต้องเตรียมไปอีก
ที่อยากเสาร์นู้นของเหลือเต็มเลยนะ
เตรียมไปสัก 100
ใช่
เสาร์นู้นของเหลือเต็มเลย
ของเหลือเต็มเลยเลยมาก
มันเป็นไม่ถ้าไม่มีคนแค่55คือเราเอาคนไม่ได้
เฮ้ย
เออ
สู้ได้ดีมากน้องกุ้ง สู้เพื่อเติ้ลดี เติ้ลมัน error ไปแล้ว ต้องตบมันลูกเนี้ยไม่ควรหยอดไอ้คู่ไม่จะหยอดมันไปต่อเลยไม่เหรอ เจ็บ โอ้โหเจ็บ แทนที่จะบล็อกแล้วสปีดลงมาหน่อยบล็อกแบ็คเลย เจ็บ
เราคนนั้นเราก็ไปเขาบอกว่าตอนนั้นที่แข่งมันจะบอกว่าเดี๋ยวมัน
ที่นั่งไม่มีเลย นี่นั่งนั่ง คุณนั่ง
เอาบอกตอนนั้นแบบเขาเป็นถึง อันนั้นมาก็ตั้งแต่8 โมงครึ่ง
ชนะใช่ไหม
เขาแข่งมืออะไรเขาแข่งมืออะไร
ชนะ6เกมรวดเลย
เด็กกูเป็นที่อะไรไปลงแข่งมือเอ็นวะ
นี่ โดนเอง ตึง
ก็ต้องได้
ไอ้ เดี๋ยวกับพี่ลองเข้าไก่บิ๊กลงมือบีจีดีกว่า
อืม
หมกอะไรไม่ค่ะ
ถ้าตีอย่างนี้วีจีไม่หมดแล้ว
แมตช์ที่ 102 สนามที่ 7 คุณภัทรดนัย คุณบุญยพัฒน์จากทีมเน้นเข้าร่วม พบกับคุณสรวิทย์ คุณสุรัตน์จากทีมตีเป็นมิตร แมตช์ที่ 102 สนามที่ 7 คุณภัทรดนัย คุณปุญญพัฒน์ทีมเน้นเข้าร่วม พบกับคุณสรวิทย์ คุณสุรัตน์จากทีมตีเป็นมิตร ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 7
เราเลยจะไปอยู่ในคุก
แมตช์ที่ 103 สนามที่ 12 คุณปัญจพัฒน์คุณกำพลจากทีม BH พบกับคุณโจ คุณเคนจากทีม โอคุส แมตช์ที่ 103 สนามที่ 12
เราเป็นหางอ่ะ
คุณปัญจพัฒน์คุณกำพลจากทีม BH พบกับคุณโจ คุณเคนจากทีมโอคุส ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 12 แมตช์ที่ 104 สนามที่ 15 คุณธรรมรัตน์คุณสุภกรจากทีมตีไปตีมาตามมันลาย พบกับไอเต้าไอแอคจากทีมแยมโรแบดมินตัน แมตช์ที่ 104 สนามที่ 15 คุณธรรมรัตน์คุณสุภกรจากทีมตีไปตีมาตามมันลาย ขออนุญาตเลื่อนแมตช์ที่ 104 ออกไปก่อนนะคะ ขออนุญาตเลื่อนแมตช์ที่ 104 ออกไปก่อนค่ะ เนื่องจากนักกีฬาติดทำการแข่งขันในอีกหนึ่งประเภทมือ
นั่นไปยืนผิดที่ ไปยืน ไม่เหลือความนี่ สวัสดีลูกพี่ เฮ้ยตัวนั้นไม่มาเหรอคือแบบ ไม่มาแข่ง
แมตช์ที่ 105 สนามที่ 2 คุณพีท คุณต้าจากทีม 15 ขอดลาดปลาขาว พบกับคุณเชษฐ์คุณอาควาจากทีมฟิวเจอร์ฮับ แมตช์ที่ 105 สนามที่ 2 คุณพีท คุณต้าจากทีม 15 ขอดลาดปลาขาว พบกับคุณเชษฐ์คุณอาควาจากทีมฟิวเจอร์ฮับ ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 2 ค่ะ
เอ็นนะ นี่เอ็นรถ อ๋อแปลว่าเขาไปเอากับเอ็นนี้เอาไปลบเขาเลยโยนเอ็น เพราะว่าไม่งั้นมันแข่งพร้อมกันไม่ได้ นี่พี่เคยไปเกณฑ์เขานะ แพ้คนที่คู่นี้ชนะ เดิน อ๋อ คู่นี้ โยน ฝั่งนู้นก็โยน ใครโยน นี่ละโยน โอ้โห เที่ยง เขาสมัครทั้งเอ็นทั้งเอ็นลบเขาขึ้นไปทั้งคู่เลย แรงมันไม่ได้ น่าจะเอาถ้วยเอ็มเลย ไม่ใช่นี่นะ งงเว้ย ตกลงใครโยนกันแน่วะเนี่ย
โยนทั้งคู่
แจ้งเจ็บ
แยกใช่ไหม
ยศ แจ้งเจ็บ
อย่ายืนเต็มพื้นที่เลยยืนซ้อนกันเลย จะได้จบเร็ว ถ้ายืนเต็มพื้นที่อ่ะมันจะไม่เหลือช่องให้เขาตกลงไง เราไม่ต้องไปตีเราแค่ยืนผิดที่ จะได้หมุนแล้วเราก็พุ่งตีลังกาเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ตู้ไม่ต้อง
ถือว่าซ้อมหมุนแล้วกันซ้อมหมุนเจ็บ เปิดแล้ว
นี่เขายังรู้เลยว่ามือเขาเกิน เขาดูมือเขาเกินอยู่แล้ว
มาเจอกันอยู่
ที่ยืน
ไม่ใช่
ยืน ยืนชิดๆกันหน่อย ยืนซ้อนๆกันหน่อย ไม่น่าไง ยกของนี่แล้ว เขาตื่นเต้น เขาไม่ตื่นเต้น แล้วพวกคุณยังมองเขาว่าเป็นผู้หญิงอยู่ที่ให้เช็คโต๊ะอยู่ที่ แต่ผมจำได้นะ ผู้ชายจะจำมันก็มี มีคลิปอยู่ในยูทูบนะ ไม่เอามือถือมาไม่ให้ดู กุ้งกิ้งชวนตีแบบ ผมจัดอยู่ที่สนามที่ดวงจันทร์น่ะบอดวัน เออ ไอ้จันทร์บอดวันน่ะ เฮ้ยเขาไปอันนี้เหรอถ้าผมก็เคยไป บอดวัน
คือถึงทุ่มถึงตีหนึ่งก็ไป
ตี 5
ตีหนึ่งผมยังไม่ถึงเลย
ตัวอื่นไม่ได้ แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในกลุ่มไง
ไม่เป็นไร สนุกแล้วมัน
ชื่อกวนเลยชื่อตัวตีเลย
ไม่ถูกเลย
ใช่เหรอได้
เพราะว่าเซตแรกเดียวเลย
อะไรอะไรหมด
ในยูทูบก็เจอ
ราคาต้องหัก ไม่ได้ชื่อกวน ชื่อกวนชื่อยูทูบ
เดี๋ยววันจันทร์จะตีนี่
เรื่อง
เฮ้ย ตัวผิดระเบียบเนี่ย
ปกติพี่แดงเขาจะวันพุธวันศุกร์ จริงๆวันมันน้อยนะแต่ว่าช่วงนี้มันเยอะเพราะเขาจะ คนก็เลยไปเยอะเพราะว่าคนมันเป็น
มีต้องเห็นเป้กินแต่หมู
ตัวใช่
จับไหม
เมื่อวานนี้ไอ้ โอมันไลฟ์สดไงไลฟ์สด TikTok ไง
อ๋อ
ดูดิ
เอาจริงมาได้แล้ว
แมตช์ที่ 106 สนามที่ 3 คุณหทัยการ คุณพัชระจากทีมนักสู้ลูกทอง พบกับคุณมอส คุณมาวินจากทีมยันหว่า แมตช์ที่ 106 สนามที่ 3 คุณหทัยการ คุณพัชระจากทีมนักสู้ลูกทอง พบกับคุณมอส คุณมาวินจากทีมยันหว่า ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 3 ค่ะ
ใจดีไม่จบอีกโอ้โหเรียนไม่เป็นเลย
แมตช์ที่ 107 สนามที่ 11 คุณธรรมนู คุณติ๋มจากทีมดักตก พบกับคุณแบงค์ คุณกล้าจากทีมอดทนจนกว่าจะแลน แมตช์ที่ 107 สนามที่ 11 คุณธรรมนู คุณติ๋มจากทีมดักตก พบกับคุณแบงค์ คุณกล้าจากทีมอดทนจนกว่าจะแลน ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 11 แมตช์ที่ 108 สนามที่ 9 คุณเติมเต็ม คุณบาบาบอสจากทีมหัวโปกโดดตก พบกับคุณทิติกร คุณฮิวจากทีมหวานเจี๊ยบ แมตช์ที่ 108 สนามที่ 9 คุณเติมเต็ม คุณบาบาบอสจากทีมหัวโปกโดดตก พบกับคุณทิติกร คุณฮิวจากทีมหวานเจี๊ยบ ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 9 ขออนุญาต rematch ที่ 104 ค่ะ ขออนุญาต rematch ที่ 104 แมตช์ที่ 104 ประเภทมือเอ็นลบรอบแบ่งกลุ่มรอบที่ 3 คุณธรรมรัตน์ คุณสุภกรจากทีมตีไปตีมาตามมันลายพบกับไอเต้าไอแอคจากทีมแยมโรแบดมินตัน แมตช์ที่ 104 สนามที่ 8 คุณธรรมรัตน์ คุณสุภกรจากทีมตีไปตีมาตามมันลายพบกับไอเต้าไอแอคจากทีมแยมโรแบดมินตันลงทำการแข่งขันในสนามที่ 8 ค่ะ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในประเภทมือตีโต้รอบรองชนะเลิศ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในประเภทมือตีโต้รอบรองชนะเลิศ ขออนุญาตแจ้งกฎกติกาการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์และรอบรองชนะเลิศนะคะ จะทำการแข่งขันแบบ 2 ใน 3 เซต 21 แต้ม มีดิวสูงสุดที่ 30 แต้มนะคะ กติกาพัทรสุดาจาก